สวัสดีค่ะ เดี๋ยววิดีโอนี้นะคะก็ จะมาปัดมาสคาร่าให้ดู ซึ่งซื้อมาจากร้านบูธนะ ตอนนี้เขาลดราคาเหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็เป็นแบบกันน้ำนะ แบบ เพิ่มความยาวแล้วก็เพิ่มความหนานะคะ ก็ เราก็ปัดให้มันยาวก่อนแล้วก็มาเพิ่มความหนาอีกทีหนึ่งนะ ของ อันนี้เป็นของ เซเว่นทีนนะคะ ราคาจริงเขา สองร้อยสิบเจ็ด บาทนะ ช่วงนี้โปรโมชั่นก็เลยลด ทีนี้ มาสคาร่าเราก็ไม่ต้องซื้อแพงนะคะ เพราะว่า มันมีอายุการใช้งานแค่ สามสี่ เดือนเต็มที่นะ แต่เขาในนี้เขาบอกว่าให้ใช้ภายใน หก เดือนนะคะ ส่วนใหญ่ อ้าว ชน <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ถึง ส่วนใหญ่ไม่ถึง หก เดือนอะมันเต็มที่ก็ สามสี่ เดือนอะนะ มันก็แห้งแล้วนะคะก็ต่อให้ซื้อ ที่หยด ระวังลูก สำหรับมาสคาร่าแบบเนี้ย ต่อให้ซื้อมาหยดมันก็ไม่ได้ผลนะ อันนี้ร้อยกว่าบาทที่ Beauty Buffet นะคะ ใครอยากลองก็ซื้อมาลองก่อนก็ได้นะ แต่ว่าเราใช้แล้วมันก็ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ มันถึงเวลามันก็ต้องโยนทิ้งอยู่ดีแหละนะ ก็เดี๋ยวเรามาปัดก่อน เอ้ยไม่ใช่เรามาดัด หัวแปรงมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อ่ะไม่ต้องครับ เดี๋ยวทำเอง มันก็จะเพิ่มความหนานะคะ แล้วก็ อันนี้เพิ่มความยาว นะ เห็นความแตกต่างไหม เวลาไปลองมาสคาร่านะคะ ไม่ได้ลองที่เขา tester ไว้นะ ก็คือ สังเกต มันจะมี tester ใช่ไหม สังเกตหัวแปรงอย่างเงี้ย ถ้าหัวแปรงลักษณะอย่างนี้ มันจะเพิ่มความหนาและก็ยาวไปในตัวนะ อันนี้รู้สึกว่าจะได้ทั้งความหนาแล้วก็ความยาวนะคะ เพราะว่าเวลาไปลองมาสคาร่าไม่กล้าลองที่เขามีให้ลองนะ เพราะว่ามัน ไม่รู้มัน บางคนเป็นตาแดงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองอีกข้างนึงเป็นแบบ ปัดแล้ว อันนี้เป็นแบบ กันน้ำเหมือนกัน แต่ว่าเขา บอกว่าของเขาอยู่ได้นานถึงสิบชั่วโมงนะคะ หก เอ็กซ์ Volume ก็คือเพิ่มความหนานะ เดี๋ยวมาเปิดใช้กันเลยเป็นสีดำเหมือนกันค่ะ ลักษณะหัวแปรงก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็ดีค่ะ อันนี้ก็ดี เดี๋ยวมาปัดข้างล่างด้วย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะว่า มันเป็นยังไงนะ แต่ถ้าถามความรู้สึกว่าอันไหนดี ตัวนี้ดีกว่า สีชมพูใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะคะอันละเก้าสิบเก้าบาทนะ ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ปัด ความยาวก่อนแล้วก็เพิ่มความหนานะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ